ครับ สวัสดีครับ แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน เอ่อชื่อนี้ที่ท่านได้แต่งมานะครับ ก็จะเริ่มให้น้องสงกรานต์ได้จับว่าจะได้ชื่ออย่างไรชื่ออะไรครับ อยู่ในที่นี้แหละครับอยู่ในผลไม้นี่แหละครับ
อ๋ออยู่ในนี้นะคะ นี่นะคะ วันนี้คุณตาก็จะมา <laughs> แต่งชื่อให้น้องสงกรานต์จากแม่ เอฟ ซี นะคะอุ๊ยอันนี้จะหลุดแล้ว อันนี้มีทั้งหมดด้วยกันห้าชื่อนะคะ กติกาก็คือว่าถ้าน้องจับได้ผลไม้เชือกไหนที่เข้าปากเนาะตาเนาะ แสดงว่า
ให้จับเฉยๆก็ว่าน้องยังกินไม่ได้
อ๋อ ใช่ค่ะ เหมือนว่าให้ดึงเล่นชอบอันไหน
อ่าชอบอันไหน
แสดงว่าน้องจะได้ชื่อนั้นนะคะ ผลไม้ก็จะมีมันแก้วนะคะ แตง แล้วก็ข้าวโพดนะคะ อ้อย แล้วก็กล้วยนะคะ นี่ชื่ออยู่ข้างบนนี้นะคะ ชื่อก็จะมี เอฟ ซี ตั้งมาให้นะคะ มีวันมงคล น้องศักดิ์มงคล วิชัยมงคล มหามงคล และ และอะไรอีกอันหนึ่ง
จำไม่ได้แล้ว
เอาใหม่นะคะ <laughs> แอดมินเบลอ ศักดิ์มงคล วิชัยมงคล มหามงคล อ่า วันมงคล ศักดิ์มงคล
ครับ
ห้าชื่อใช่ไหมคะ แอดมินก็เบลอนะคะ นี่ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะมาแกะเฉลยทุกอันเลยนะคะ เอฟ ซี ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งคุณตาคุณยายก็มีชื่อในใจใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ แต่ว่าไม่เหมือนกัน เราคิดไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อจาก เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ ก็จะมีชื่อบางชื่อที่แอดมินมีในใจอยู่แล้วนะคะ อ่ะโอเค เริ่มเลยค่ะคุณตา
ครับครับครับมาละ
เอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ดูน่ารักไหมคะ
แบงค์เอาไปแบงค์แบงค์เอาไปแบงค์เอาไปเลยแบงค์เอาไปเลยแบงค์ไม่เอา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 แบงค์เอาไปเลยให้
แม่แม่ไม่เกี่ยว นี่นะคะ
อ่าให้น้องจับแบงค์เอาไปเอ๊ะ
จะรอดไหมเนาะ
อ่าอ่านะนี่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 
อ่ะน้องน้องมาจับอันนี้นี่น้อง
นี่ นี่นี่ลูกแบงค์เอาไปแบงค์
คุณตาต้องขยับมาทางนี้นะคะ นี่ขยับมาทางนี้ ลอกมา
อ่าจับลูกจับนี่เอานี่นี่นี่
อ่ะจับจับ
อ่าโอเคโอเคจับจับลูกจับ
จับสงกรานต์ชอบอันไหน เอ
อ่าได้แล้วครับได้แล้วได้ชื่อเลย
อได้แล้ว นี่นะคะ
อ่ะเดี๋ยว
มันแก้วนะคะโอเค
โอ้ดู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 อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่า ได้มันแก้วนะครับน้องสงกรานต์จับชื่อได้มันแก้วนะครับ
มันแก้ว ดึงเลยเนาะ
แล้วก็น้อยอย่างไรอ่าอ่า
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณตาออกมาก่อนนะคะ
ครับ
อ่ะอ๋อแล้วจะออกได้ไหมเอ่ยสงกรานต์จกดากอยู่นะคะ
ดู ดู
ตอนนี้
ดูดูน้องดูน้องกัน
เอ้ย มาถึงเอามันแก้วเลย
มันแก้วเพชรทองคำ
อ่า นี่
โอเคค่ะ เดี๋ยวดึงมาเลยนะคะเชม
อ่า
เฮ้ย
เอ้ย ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยครับ
มาเปิดให้ มาจะเปิดให้ดูครับ
อุ้ยใช่ไหมได้ไหม
ดัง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  ศักมงคลคร
โอ้
เ
ับ
ยยายยายยาย
ออสักมงคล
นี่ครับศักมงคล
นี่นะคะ
เออสักมงคลนะครับ
ศักมงคล
ครับ
เป็นชื่อที่คุณยายอยากให้น้องสงกรานต์ชื่อมากเลยนะคะ
นี่ครับ แม่ครับนี่
อ่ะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดทุกอันเลยนะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นแตงนะคะ
ครับเป็นแตง
อุ้ย แอดมินตัวสั่น แอดมินตัวสั่นนะคะ สั่นมากเลย
อันนี้ทองมงคลครับ
มามาเดี๋ยวแกะ อันนี้ทองมงคลนะคะ จาก เอฟ ซี นะคะ
ครับ
แต่งให้นะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดมินจัดการเองดีกว่า อ่ะคุณตาถือนะคะ
อ่า โอเค
โอเคนะคะ เปิดอย่างนี้เลยนะคะ ใช่ชื่อที่แอดมินอยากได้หรือเปล่า วิชัยมงคลนะคะ
ครับผิดพลาดไปแล้ว
นี่ เป็นของข้าวโพดนะคะ แล้วก็ต่อไป เออ นี่นะคะ เป็นของ โอ้ วันมงคลของเราอยู่นี่เอ
<laughs>
ง สงกรานต์อาจจะไม่ชอบนะคะนี่เป็นอ้อย
ครับไม่ชอบครับ
น้องชอบมันแก้วนะคะ และชื่อสุดท้ายนะคะ ลุ้น อันนี้คือโชคมงคลนะคะ
โชคมงคล สรุปแล้ว
สรุปแล้วได้ ชื่อศักดิ์มงคลนะคะเย้
ศักมงคลครับศักมงคล <laughs> ศักมงคล
ถือใจคุณยายไหมคะ ถือใจอยู่นะคะนี
สุขเอ่อ่ศักมงคล
โอเคนะคะ ก็
อ่ะดูน้องหน่อยดูน้องหน่อย
ไหนดูน้องหน่อยเด็กชายศักดิ์มงคลครับผม
ดูน้องดีใจไหมลูก เด็กชายศักมงคลไอ้แม่กินกล้วย
อ่าแม่กินแม่กินได้แล้ว
อ่าถือถือ
โอเคค่ะ
อ่าแม่กินกล้วยเลยไอ้กินนี่ก่อน
โอเค เออ กิน กินมันแก้วก่อน เพราะว่าสงกรานต์เป็นคนเลือกนะคะ
ก่อนมันแก้วก่อนเพราะว่า ลูกน้องลูกได้จับนี่แล้วจับได้
แกะได้ไหมตา
อ่าอ่า
ศักดิ์มงคลค่ะ
ศักมงคล
ดีใจไหม อียายบอก
ยาย ยายยาย
ยายก็ลุ้นนะคะ
ยายยายว่าจะจากคนคนเอ๊ะบ้านเราไม่มีนะ
ไม่มี
เหมือนช้างคุณลุงเลย
แต่พี่กับแอดมินแอดมินลุ้นวันมงคล
เนี่ย
ก็สองสองชื่อนี่แหละ
แต่ว่า ใช่สองชื่อนี้นะคะเราลุ้นกันแต่ก็โอเคแอดมินก็โอเคอยู่
ก็สองชื่อนี้
<laughs> ได้ได้สงกรานต์เลือกอันไหนเอแอดมินก็โอเคได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ สงกรานต์สดชื่นไหมลูก
ดูนะดูน้องหนูเป็นยังไงดีใจไหมลูกไหมมันหน่อยเร็ว
นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปแจ้งเกิดให้น้องแล้วนะคะ เพราะว่าทางอำเภอก็โทรมาเร่งรัดแล้วนะคะ เอาเจ๊เด็กชายศักดิ์มงคลครับผ
ศักมงคลมานี่หน่อยลูกนี่ลอยแล้ว
ม ศักดิ์มงคลครับผม ทำอะไรอยู่ครับ เลนโซนะคะ เอฟ ซี ศักดิ์มงคล ศักดิ์มงคล
ชอบไหม
<laughs>
สวัสดี
นี่นะคะ
โอ้ดูอะไรโชว์อะไรอ่ะ
เด็กชายศักดิ์มงคลสิหูจักชื่อเจ้าของบ่น้อ
โชว์อะไรอ่ะ โชว์ยังโชว์ยังอ่ะดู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 โชว์อะไรอ่ะ
อุ้ยโชว์เลยอ่ะทุกคนขาที่ห้านะคะอาจู
เออโอ้โหดีใจมากเลยจนโชว์เลย
จูจู เออโชว์เลยถูกถูกใจ
โชว์ของลับเลยน่าเกลียดลูกเก็บไว้ก่อน
ขาที่ห้านะคะนี่
เก็บไว้ก่อน
โชว์ <laughs> ติ๊กตอก <laughs> เลนโซ่แล้วนะคะ เนี่ยเด็กชายศักดิ์มงคลนะคะถึกใจคุณยายอย่างคักเลยเด้อค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี ดีใจนะคะแอดมินก็ดีใจสงกรานต์เลือกชื่อไหนแอดมินก็ดีใจนะคะ ดีใจมากๆเลย เออตาก็ถึกใจด้วยนะคะเออตาบอก คักขนาด นี่นะคะ เอฟ ซี ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไหนศักดิ์มงคลมาทางนี้หน่อย
โอ้ดีใจจนโชว์ของลับเลยเออ
มารายงานตัวหน่อยเร็วลูกเอ
อ่
ดีใจจนโชว์ของ
อเย่เย่เย
าศักดิ์มงคลมาแล้วครับศักดิ์ม่งคลมา
เย้
เย
แล้วศักดิ์มงคลมา
เย้
่ตบมือหน่อย
แล้ว
ชื่อแรกเลย
ตบมือยายหน่อย
ศักดิ์มงคลมาแล้วครับศักดิ์มงคลมา
นี
ชื่อแรกเลยที่ยาย่จะตั้งให้หนูว่า
แล้ว
ยายยายถือใจยายเลยนะคะ
จาก จากมงคลดีไหมเนาะว่าอย่างเงี้ยชอบชื่อนี้เหรอลูกชอบชื่อนี้เหรอ
<laughs> โอเค
ชอบชื่อนี้เหรอ
ต้องให้น้องตั้งเองนะคะเพราะว่าเราเคยตั้งให้น้องแล้วเนาะตา
เออวัน
ครับ
เปลี่ยนชื่อให้น้องก่อนหน้านี้แต่ว่าน้องไม่กินนมนะคะ
น้องไม่กินนมนะครับ
ก็เลยให้ชื่อสงกรานต์ครั้งนี้ก็เลยว่าโอเคนั้น
ครับเจสงกรานต์
ตามใจหนูนะคะ ชื่อจักรมงคลนะคะ
ว่าไงเด็กศักดิ์มงคล ว่าไงลูก
ไปเรียนนะลูกเนาะเดี๋ยวเข้าโรงเรียนแล้วไปรายงานตัวที่อำเภอก่อน
โอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากเลยเก่งมากเลย เดี๋ยวไปลงชื่อที่อำเภอก่อน
ถูกต้องแล้วถูกต้องตามกฎหมาย
<laughs>
<laughs> ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
นี่นะคะ
หนูไม่ได้หนูไม่ได้อยู่
ยายยายกับตายิ้มเลยนะคะโอ
หนูไม่ได้เป็นหนูถูกต้องแล้วนะหนูจะมีบัตรประชาชนแล้ว
้ นี่นะคะเอฟซีท่านไหนนะคะที่ได้ตั้งชื่อน้องศักดิ์มงคล
หนูชื่อศักดิ์มงคลนะหนูจะมี
แสดงตัวด่วนเลยนะคะนี่ได้เรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
บัตรประชาชนแล้วนะครับ หนูจะได้บัตรประชาชนแล้วถูกต้องเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ เอฟซ
หนูจะเป็นบัตรีได้บัตรประชาชนแล้ว
เป็นทะเบียนบ้านแล้วหนูจะ
จะได้ทะเบียนบ้านแล้วนะคะ
หนูจะขึ้นทะเบียนบ้าน
ไม่ใช่บุคคล <laughs>
ใช่บุคคลเร่ร่อน หนูไม่ใช่บุคคลเร่ร่อนนะคะ
หนูจะได้บัตรประชาชน หนูทะเบียนบ้านเนาะลูกเนาะ
หนูจะได้หนูจะเป็นบัตรหนู
อืม
โอ้โหคนเก่งของตา
จะบัตรบัตรประจำตัวบัตรประจำตัว
อืม <chuckles>
คนเก่งของตาศักดิ์มงคลเหรอ
ของ
เออ <chuckles>
ศักดิ์มงคลเหรออ่ะหนูได้เป็นศักดิ์มงคลใช่ไหมลูก
จำไว้เด้อจือไว้เด้อศักดิ์มงคลนะลูกนะ
อืม เออจือไม่จือ จือไม่จือ
จือนะลูกนะ
จือครับจือครับ จือบ่จือเด้อจือเด้อ
นี่นะคะ แอดแอดแอดมินตอนตอนทำก็ใส่มั่วๆกันไปนะคะ
จือจือเด้อหลาเด้อจือเด้อมาคำคูณเด้อปะนาเด้อศักดิ์มงคล
นี่ <chuckles> นี่นะคะ
ศักดิ์มงคลโอ้ยเป็นพ่อพายเด้อ
เออจะปีนละ
เป็นพ่อพาย
คำคำคุ้นๆเด้อเด็กชายศักดิ์มงคลนะครับ
มันสิแปลกกันเด้อว่ะ พอสีดอลูกเป็นพายนี่มันบ่
ชื่อเล่นน้องสงกรานต์นะคะ
<laughs> มันสิ มันสิ มันสิดีอะไม่แน่เขาอาจจะทางแม่เขาอาจมาทางแม่ก็แล้วแต่นะยังไงรักยังไงก็รักเหมือนเดิม
<chuckles> เออเออ อืม วาสนาเนาะยายเนาะ นี่นะคะ เอออาอาจจะปีนแล้ว
น้ำฝนอย่าหมุนนะอย่าอิจฉาเด้อน้ำฝน
น้ำฝนไม่อิจฉานะ
ไม่มีใครเลย
เออตารักเหมือนเดิม
ได้น้องศักดิ์มงคลแล้ว
ตายักษ์เหมือนเยิมนะคะ
ฮะโอ้โหดูงอน <laughs> ดูสะบัด
งอน
ดูสะบัดหน้าโอ้โห
เชื่อมันนะ
ดูสะบัดหน้า
เชื่อ พวกบอกน้ำดอก
เออสะบัดหน้าเลยลูกเออตารักกันได้มามาเนี่ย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 ก่อนมาเนี่ยก่อนโอ้ไม่ให้เลย
เอออุ้ยงอนค่ะ เอฟ ซ
ไม่ให้เลยไม่ให้เลยเลย
ีงอนใหญ่เลย ไปรักสงกรานต์หลานเจ้าพุ่น ฝนบอก ไปโลด
โอ้
คอยมาเป็นหลานแล้ว
อะไรเยอะเป็นมาแท้
นิ่งก่อนน้ำฝน นิ่งนิ่งนิ่ง <laughs> ไม่นิ่งนะคะ
ไม่นิ่งเลยครับไม่นิ่งเลย
เอ้ยดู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 
มันได้ซื้อนะลูกนะ
นี่นะคะ
ตัดมงคลเด้อ
จากมงคลนะคะ
มีเจริญเด้อมีศักดิ์มีสีเด้อล่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาช่วยกันแต่งชื่อให้น้องสงกรานต์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพลายขวัญเมืองแม่มาลัยทองด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ